준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
อาดัมกับเอวา มนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าทรงสร้าง มีลูกชายสองคน พี่ชายชื่อว่าคาอิน และน้องชายชื่อว่าอาเบล ลูกชายทั้งสองเติบโตอย่างรวดเร็ว
หุยเลยหุย แผ่นดินไม่เคยทรยศความพยายาม วันนี้มาตั้งใจทำไร่กันดีกว่า ใช่ ดีดีดีโอ มันจะกระจี้ <laughs> ฮ่า
คาอินเป็นคนเพาะปลูก เขาขยันทำงานอย่างมาก จึงได้เก็บเกี่ยวพืชผลมากมาย ส่วนอาเบลน้องชายเป็นคนเลี้ยงแกะ เขาให้แกะกินหญ้าอย่างดี เพื่อให้ฝูงแกะเติบโตอย่างดี และปกป้องพวกมันจากสัตว์ดุร้าย แล้ววันหนึ่ง อาเบลได้ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า พร้อมกับลูกแกะหัวปีและไขมันของแกะ คาอินก็ถวายพืชผลจากผืนแผ่นดินแด่พระเจ้าด้วย พระเจ้าทรงพอพระทัยของถวายของอาเบลและทรงรับไว้ แต่ไม่พอพระทัยของถวายของคาอินและไม่ทรงรับไว้ คาอินโกรธมากและเกลียดอาเบลน้องชายของเขา
ทำไมพระเจ้าทรงรับของถวายของอาเบลเท่านั้น ถ้าไม่มีอาเบล พระเจ้าจะทรงรักข้า
ใจของคาอินเต็มไปด้วยความไม่พอใจต่อพระเจ้าและความอิจฉาน้องชาย แล้ววันหนึ่งอาเบลได้หายไป พระเจ้าจึงตรัสถามคาอินว่า
คาอินเอ๋ย อาเบลอยู่ที่ไหน
พระเจ้าข้า ข้าพระองค์จะรู้เรื่องนั้นได้อย่างไร ข้าพระองค์เป็นผู้ดูแลน้องหรือ เพราะข้าพระองค์ยุ่งมาก เพราะทำไร่ทำนาและถางหญ้าด้วย
คาอินเอ๋ย เจ้าทำอะไรกับน้องชายของเจ้า
พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่าง คาอินโกหกพระเจ้าและทำเป็นไม่รู้ แต่ความจริงคาอินรู้ว่าอาเบลอยู่ที่ไหน
ใช่ อาเบล แค่ไม่มีแก เฮ้ย
คาอินวิ่งเข้าไปหาอาเบลและขว้างก้อนหินใส่อาเบลจนเขาเลือดออกจนตาย พระเจ้าทรงทราบทุกเรื่องแล้วตรัสถามคาอิน แต่เขาพยายามหลอกลวงพระเจ้า
โลหิตของอาเบลร้องดังขึ้นมาถึงเรา จากนี้ไปแม้ว่าเจ้าจะหว่านเมล็ดพืชลงดิน เจ้าก็จะไม่ได้รับผลใดๆเลย และจะใช้ชีวิตเร่ร่อนไปโน่นไปนี่
พระเจ้าข้า ถ้าข้าพระองค์ออกจากสถานที่ที่สวยงามแห่งนี้ และเร่ร่อนทางนี้ทางโน้น ผู้คนอื่นๆจะฆ่าข้าพระองค์
คาอินซึ่งคิดว่าเขาถูกพระเจ้าทอดทิ้ง เขาถูกครอบงำด้วยความกลัวว่าเขาจะตายในขณะที่ใช้ชีวิตเร่ร่อน แม้ว่าเขาจะเป็นคนบาป แต่พระเจ้าก็สงสารคาอิน และสัญญาว่าจะไม่มีใครฆ่าเขา คาอินร้องไห้อย่างขมขื่น และออกจากแผ่นดินของพระเจ้า หลังจากนั้นคาอินก็ออกจากสถานที่ที่เขาอาศัยอยู่กับพระเจ้าเป็นเวลานาน และไปอาศัยอยู่ทางทิศตะวันออกของเอเดน